สวัสดีครับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาดู แปลง ใบยาสูบกันบ้าง นะครับ อันเนี้ยใบยาสูบแปลงเนี้ยผมมาถ่ายทำสองสามหนแล้วตั้งแต่ต้นเล็กแล้วนะครับ ที่เขามาใช้ สามศูนย์หนึ่งพัดนะฮะ ทีนี้สามศูนย์หนึ่งพัดเนี่ยคืออะไร นะครับอันเนี้ยเป็นมันเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมน แล้วก็ ป้องกันโรค ป้องกันแมลงคือกันแมลง เอามาฉีดพ่น คือเขาเรียกว่า เป็นปุ๋ยฮอร์โมนทางใบ นะครับ ตัวเนี้ย เออราคาก็ไม่แพงนะครับ ขวดละ ห้าร้อยแปดสิบแต่ผมจัดส่งทั้งประเทศเลยทั่วประเทศเลยเนี่ยขวดนึงอ่ะมันมีลิตรนึงนะฮะ พร้อมค่าส่งเนี่ย นะครับ คิดแค่ห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้พืช ผลเดี๋ยวนี้มันราคาตกต่ำนะครับ ก็จัดส่งทั่วประเทศเลยถ้าอยากได้อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะฮะ คืออันเนี้ย สามศูนย์หนึ่งพัดเนี่ย ที่ว่าเป็นปุ๋ยมีอะไร มีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมีโบรอนอยู่ในนี้ ทีนี้ ฮอร์โมนฮอร์โมนเขาใส่ไข่ครับ นะ ป้องกันแมลง มีซิงค์ครับ ก็คือสังกะสี อ่าป้องกันโรคนะครับมีซิงค์มีสังกะสีนี้นี่ป้องกันแมลงก็พวก เอ่อหนอนพวกเพี้ยพวกอะไรเนี่ย พวกนี้จะมีพวกตะไคร้ตะไคร้หอมนะครับ หนอนไตหยาก สะเดา บอระเพ็ด แล้วมีน้ำส้มควันไม้ด้วย นะฮะ ก็เอามาฉีด ผลก็ออกมาอย่างเงี้ย เขียวทั้งป่าเลย นะครับ แล้วมันจะขยายใบ นะครับเนี่ย เห็นไหม ใบมันจะไม่ห่อเดี๋ยวผมจะให้ดูแปลงข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้ แล้วมันก็หนา มันก็ออกขน แมลงเนี่ยเขาไม่ชอบขนมาจับมันจับไม่ได้เห็นไหม ทีนี้โรคมันมาเนี่ยมันมากับแมลงนะครับเนี่ยใบสวยเจ้าของชอบมากนะครับ วันนี้ก็มา มาหาที่ไร่เจอแต่รถไม่รู้เจ้าของไปไหนวันนี้จะให้ เอ่อพูดคุยกับท่านผู้ชม มีเห็นแต่รถ ตัวไม่เห็นก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู นะครับเนี่ยฮะ ที่ใช้อันนี้ฉีดไปสามหนนะฮะ นะฉีดสาม แล้วทีนี้ผมให้มาดู แปลงที่เขาไม่ใช้ อันนี้ตั้งแต่เล็กใบเขาจะแบอยู่อย่างนี้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเล็กเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขนาดนี้อันนี้คือต้นส้มคือต้นเล็กอ่า นะครับใบมันจะแบอ่าผมให้ดูนะ เนี่ยฮะใบแบนะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับอันนี้พวกต้นส้ม แต่อันเนี้ยคือต้นไม่ส้มมันจะโตกว่า อันเนี้ยคือตอนเล็กมันจะตายแล้วก็ซ่อมแล้วบังเอิญมันมาเจอกับอันนี้ มันเป็นรุ่นเดียวกับอันนี้ ดูครับ นี่เห็นไหมใบมันห่อเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมใบมันห่อเห็นไหม ออกใบใบห่อหมดแล้วก็เป็นหูดอีกต่างหาก เขาเรียกช้างกระทืบ เนี่ยฮะมันห่อเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วมันไม่เขียว ออกมาเหลืองๆโน่นป่าโน่นเหมือนกัน แต่อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับก็เลาะ เขาเรียกว่าเลาะตีนดินไปแล้ว หักเอาไปลอยไปแล้วจะได้ตังค์แล้ว เนี่ยครับ แล้วใบมันหนาสีมันสวย เห็นไหม อ่าอย่างเงี้ยคือราคาจะดีแล้วทีนี้เป็นจุดอย่างเงี้ยนี่แหละครับ จุดตัวเนี้ยคือใบยาสูบเขาชอบนะครับที่เป็นจุดๆเนี่ย นะ เขียวจะอุ่มไปแล้วก็ใบเบ กว้างหนายาวนะ ทีนี้ใครอยากจะได้ไอ้ สามศูนย์หนึ่งพัดที่เป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนเป็นป้องกันโรคป้องกันแมลงเนี่ยนะกันแมลงเนี่ย ก็ พูดคุยติดต่อกับผมได้ครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็ สามหกสี่ เอ้ยศูนย์หกสี่ สามห้าเจ็ด ห้าเก้าหกแปดนะครับ ศูนย์หกสี่ สามห้าเจ็ด ห้าเก้าหกแปดนะครับติดต่อ กับผมได้แล้วก็ผมส่ง ทั่วประเทศนะฮะ ในราคา ที่เขาให้ขาย ก็อยู่ที่ ห้าร้อย แปดสิบแต่ ผมคิดเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบพร้อมค่าส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ถ้า พวกผลไม้พวกข้าวเนี่ยจะมีสีชมพูอีกอันนั้นเป็นฮอร์โมนที่ไปเสริมกับตัวนี้แต่อันเนี้ยคือเรา ฉีดตั้งแต่ตอนเล็กๆแต่พวกเอาใบอย่างเดียวเนี่ยพวกเนี้ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวสีชมพูไม่ต้องฮอร์โมนไม่ต้อง เพราะอันนี้มันก็มีฮอร์โมนที่เรื่องเกี่ยวกับต้น มีอยู่ในตัวแล้วแต่ถ้าเอาผลเอาดอก ต้องมีสีชมพูคือเรียกว่าเอฟพัทอันนั้นก็ราคาห้าร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ติดต่อกับผมได้นะครับพูดคุยกันได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสักตะไคร้กันนะครับผมมี พวกประเภท เรื่องด้านการเกษตรหลากหลายครับพวกข้าวพวกผักพวกพริกพวกมะเขือพวกแตงกวาถั่ว นะครับส้มลำไย นะครับ แล้วก็ ทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนตัวนี้ราคาแพง เนี่ยเอาตัวนี้ไปฉีดใส่ปุ๋ยเข้า เราก็จะได้ผล ลูกเต็มลูกเต็งภูเต็ม แล้วก็ดกเนี่ยครับก็ขอเรียนเชิญนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับเพื่อจะได้ติดตามกันตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ